เตรียม ประกอบพรุ่งนี้ครับ วันนี้ เอาเท่านี้ก่อนครับ หมดแรงแล้ว อันนี้ สามสิบกว่าใบครับ เปิดไว้ ตั้งแต่คันเมตรสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่ง เออสองร้อยนะครับ หวายเหลือไม่เยอะครับ หวายเหลือไม่ค่อยเยอะครับ หมดรถนี้ก็จะพักก่อนนะครับ พักร่างกายก่อน ปวดหลัง หมอนรองกระดูกอักเสบกำเริบอีกแล้ว เพราะว่า แต่งคันสองเมตรหลายคันเหลือเกินครับ เนี่ยคันสองเมตร สามคันครับทำเสร็จไปแล้วสามคัน ส่งพรุ่งนี้ อันนี้ทำใหม่สามคัน คัน สองเมตรครับ อันนี้คัน เมตรแปดสิบ คันสองเมตรสามคัน ทำเสร็จไปแล้วสาม ทำอีกสามนะครับคันสองเมตร อันนี้คันเมตรสี่สิบสี่สิบ นี่เตรียมประกอบพวกนี้นะครับ ส่งได้วันอังคารตัวชุดนี้ ใครที่จะส่งพรุ่งนี้ เสร็จแล้วครับ ส่งพรุ่งนี้เจ็ด เจ็ดแปดคันเนี่ย วันนี้หมดแรงแล้วครับ ตีสองกว่าแล้ว นะครับ พักผ่อนก่อนครับหลังไม่ค่อยดี ยืนนานนั่งนานไม่ได้ครับ ปวดหลัง เตรียม ล็อตนี้ก็จะพักผ่อนแล้วครับผม อันนี้ก็ แต่งใบไว้นะครับผมรอประกบหัว ตรงทุกใบครับผม แต่งไว้อย่างนี้นะครับ มันจะไม่คดกลับคืนมานะครับ แก้ปัญหาใบใบคดนะครับ อันนี้ก็ นอนพักก่อนครับ ได้เวลาพักแล้ว สนูสูตรหัวโล้นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ดูสูตรหัวโล้นด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ จะ ออเดอร์เริ่มจะจางลงนะครับ เหลืออยู่ประมาณ เกือบยี่สิบคันนะครับ ก็ จากนี้ไปก็ถ้าออเดอร์จางลงเรื่อยๆเพราะว่ามันจะหมด หน้าว่าวทางอีสานแล้ว ก็จะเริ่มทำคลิปวิดีโอในการ ทำสนูนะครับผม ทำแบบไหนเริ่มต้นจากไหนทำแบบ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับ การแก้แก้ปัญหา สนูหวายต่างๆนานานะครับ ก็จะลงคลิป นะครับ จะมีเวลาว่างมากขึ้นก็จะลง คลิปการทำสนูว่าวนะครับผม แต่ตอนนี้งานยังเยอะอยู่ครับ ยังไม่ค่อยได้ลง นะครับผม ปีนี้ลูกค้าสั่งคันสองเมตรมาเยอะมากนะครับ สี่สิบกว่าคันนะครับผมเฉพาะคันสองเมตร คันสองเมตรสามสิบคันสองเมตรสี่สิบนะที่สั่งเข้ามา คันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ จน ปวดหลังนะครับผม แกว่งแต่งสนูกว่าจะได้แต่ละใบนิด แกว่งแต่งเสียงแกว่งแล้วแกว่งอีกนะครับลองเสียงแต่งเสียง นะครับมันก็เลยทำให้ หลังนะมีปัญหานะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube สนูสูตรหัวโล้นด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆนะครับตรงที่ผมจะนำเสนอ นะครับผม สวัสดีครับ